วิธีเชื่อมบัญชีเกม Sword of Justice ใน Steam แล้วไปเล่นมือถือได้ด้วย ให้กด ESC แล้วไปที่ตั้งค่า ไปที่ระบบนะ หน้าระบบแล้วก็ตรงเนี้ยผูกมัดกับวิธีการเข้าสู่ระบบอื่นๆ กดไป มันจะมีให้เลือกผูกกับ NetEase ก็คือสีแดงๆเนี่ย แล้วเราก็กดตรงผูกมัดกับ NetEase นะ แต่พอดีผมผูกไปแล้วมันจะเป็นเหมือนเราล็อกอินแล้วอะถ้ายังไม่ได้ผูกตรงต่อท้าย NetEase มันจะมีคำว่าผูกมัดแบบเนี้ย มันเหมือนจะเป็นลิงก์คลิกอะถ้าใครยังไม่มีบัญชี NetEase ก็ไปสมัครก่อน พอผูกบัญชี Steam กับ NetEase เสร็จก็ปิดไป แล้วก็ไปเข้าเกมในมือถือ พอเข้ามือถือปุ๊บมันก็จะบอกว่าบัญชีได้เข้าสู่ระบบในอุปกรณ์อื่น พอเข้ามาในมือถือก็ไปที่มุมขวาบนตรงรูปหัวคน เราจะเลือกว่าล็อกอินด้วยวิธีไหน ของผมข้อมูลมันบอกว่าถ้าเป็นบัญชีของ NetEase เนี่ย มันจะมีตัวละครชื่อเฟยหลาน แล้วถ้าเป็นนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็คือไม่ได้ล็อกอิน ไม่ได้ผูกกับบัญชีใดๆ ถ้าเล่นด้วยบัญชีนักท่องเที่ยวเนี่ย มันจะไม่เซฟความคืบหน้าออกไปกลับเข้ามาแล้วก็เล่นใหม่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าใครสมัครบัญชี NetEase แล้วผูกใน Steam เมื่อกี้แล้ว ให้มาล็อกอินด้วยวิธี NetEase เกมก็คือแดงๆตรงกลางเนี่ย กดเข้าไป แล้วก็ใส่บัญชี NetEase ที่เราสมัครไว้เมื่อกี้ เป็นอันเรียบร้อย จบ มันก็จะเชื่อมกันเล่นได้ทั้งมือถือและใน Steam พอล็อกอินในมือถือใช่ไหม มันก็จะเป็นตัวเดียวกับใน Steam ที่ผมเล่นเลย มีอยู่ 3 ตัว ตอนนี้เล่นตัวหลักก็คือหมอ ตัวแรกเป็นตัวนี้ลูมิน่า เล่นไปเล่นมาเหมือนไม่มีอะไรทำตอนนั้นนะ ที่จริงมันมีอะไรให้ทำเยอะมากก็คือปั้นตัวละครไปเรื่อยๆ ขี้เกียจหากล่องหาอะไร ก็เลยไปลองตัวดาบ ลองตัวดาบ เอ๊ะ เริ่มขี้เกียจ ไม่เอา มันก็ตัว damage เหมือนกัน แล้วก็ตัวเนี้ยปั้นมาดีกว่าไง มันเล่นมาตั้งแต่วันแรก จากดาบไปลองเป็นหมอดูบ้าง เป็น sup ดูบ้าง เออ ติดใจหมอ แล้วก็ไปย้อมสีชุดสวย ก็เลยเล่นต่อ